สวัสดีครับ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ นาคารวยทรัพย์มีแนวทางมานำเสนอเช่นเคยครับ กับใบเลี่ยงเบอร์เซียนพันธุ์แท้ครับ แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ สอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก่อนจะไปรับชม โปรดฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเขามีหลุด ใส่เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิงมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ กับแนวทางวันที่ สอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เซียนพันธุ์แท้ครับ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม ให้มาคือ สี่ กับเก้าครับ สี่สาม สี่ห้า เก้าสาม เก้าห้าครับหรือจะจับเป็นห้าสามได้ครับ สี่เก้าได้ครับ เลขเด่นสุด น่าจับตามองที่สุด ในส่วนตัวครับ ก็คือเก้าครับ จะมานำกันครับ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าห้าได้ครับ มาเบิ่งคุณพระช่วยครับ คุณพระช่วยมีศูนย์มีสองมีสามมีสี่มีเก้าครับเลขเด่นๆคู่ขี้กันมามีเก้ากับสามครับบ่มีหลุดครับสำหรับเลขเด็ดราชาชั้นดำครับสี่ตัวมาตัวถือว่าใส่ได้หรือจะมาน้ำกันสองตัวได้ครับศูนย์สามหกสี่ครับ เด็ดยอดมีศูนย์กับสามครับ ส่วนเด็ดโคนมีสี่กับหกครับ น่าจับตามองที่สุด คือสามครับ ลุยหนาครับ มีหนึ่งกับห้าครับสามห้าสามแปดครับ น่าจับตามองที่สุดคือสามห้าสามแปดสำหรับเด็ดโคนครับ เด็ดยอด มีสามห้าสามแปดส่วนเด็ดโคนลุยข่างมีเจ็ดกับสอง สี่สองสี่เจ็ดหกสองครับ สี่เจ็ด สี่สอง หกสองครับ ที่จะเป็น จะมาคู่กันครับหกสามได้ น่าจับตาครับ สำหรับ เลขเด็ดราชาชั้นดำครับ ขุนข้างครับลุยหนามีหนึ่งกับหาครับเด่นสุดคือหา ลุยคางครับ มีสองกับเจ็ดเด่นสุดคือสองครับ แรงจริงโมแมนแรงเชียร์ครับ ให้สองกับหามาครับ สองหก สองสามสองเจ็ดห้าสามห้าหกห้าเจ็ด ส่วนเจ็ดกับแปดครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดหนึ่งแปดห้าแปดหกครับ ส่วนกุมารทองมีหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดครับ สามตัวมีสี่หนึ่งเจ็ดครับ โป้งปิดบัญชีครับโป้งปิดบัญชีเด่นหกครับเจ็ดสี่หก ศูนย์หก หนึ่งหกสี่หกเก้าหกครับ ศิลามณีมีเก้าศูนย์เก้าห้าเด่นเก้า ส่วนหนึ่งมีหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ นางฟ้าให้โชคครับ ฟ้ามีแปดศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าส่วนดิน มีหาหนึ่งหาสี่หาหกครับสำหรับนางฟ้าให้โชคครับ ศูนย์เลขเด็ดครับ แม่นยำบ่เหมือนไผครับรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวครับ มาเบิ่งเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ สี่โตเนี่ย มาโตครับหรือจะมาน้ำกันสองตัวได้ครับส่วนมากจะมาโตครับ งวดนี้มีสี่มีแปดมีห้ามีศูนย์ครับ มีสี่มีห้ามีแปดมีศูนย์ เลขสี่ครับ ไปตรงกับเลขเด็ดราชาชั้นดำครับสำหรับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ส่วนเซียนมาตามนัดครับถือว่าแม่นใส่ได้นะครับ เซียนมาตามนัดครับ ให้เก้ามาครับงวดนี้ครับเลขเด่นครับ จะเป็นเก้าหยังครับสำหรับเซียนมาตามนัดครับ มังกรยกครับมีสามกับศูนย์ครับสามหนึ่ง สามสองสามหกสามเจ็ดสามเก้า สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ครับ เบิ่งมุมสูงมุมลึกครับให้ เอฟ ซี เอาเลขเด่นไปจับใส่กันครับ เด่นเด่นแม่นแม่น สำหรับ เซียนพันธุ์แท้ครับ มังกรเมไลครับ มังกรเมไลถือว่าแม่นใส่ได้ครับ โดยเฉพาะแรงท่านว่าแรงจริงกับระวังพลิกครับ งวดนี้ให้ศูนย์กับเจ็ดมาครับ ส่วน ท่านว่าแรงจัดมีสองกับหกครับ ชนครับ ชนที่หกครับสำหรับ แรงจัดกับเลขเด็ดครับ ชนที่หกมันจะเป็นหกหยังล่ะครับ มีหกสองหกสามหกเจ็ด อยู่นี่มีแต่หกสามครับ จะมาคู่กันบ่ครับหกสอง ชนกันที่หกสามครับสำหรับ มังกรเมไลกับเลขเด็ดครับ หกสาม เจ็ดมีเจ็ดหยังแน่ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ ส่วนมากบัวหกกับเจ็ดนี่นะครับ มาบ่อยมาดีครับ จุดนี้ครับจุดนี้ครับ มาบ่อยสำหรับมังกรเมไลครับ เทพบัญชาครับมีเจ็ดกับเก้าครับงวดนี้สำหรับเทพบัญชาครับ เพชรบางกวยครับสี่ตัวมาตัวครับศูนย์ มีสองมีเจ็ดมีแปดครับ มีศูนย์มีสองมีเจ็ดมีแปดครับสำหรับ เพชรบางกวยครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับสำหรับแนวทางวันที่สองพฤษภาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ น่าติดตามน่ามองก็คือเด็ด เลขเด็ดราชาชั้นดำครับ เลขประกบคู่ถือว่าแม่นใส่ได้ครับ หลุดยากครับสี่ตัวมาตัวเลขคู่ถือว่าแม่นครับหรือจะมานับกันสองตัวได้ครับหกสาม สามแปดครับเด็ดเด็ดเด็ดโคนครับเด็ดยอด ใส่ดีใส่ได้ครับ สามแปดครับ สามแปดย้ำสามแปดครับ ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม มาติดตามมาให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ